สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาแล้วนะคะ สัญญาณดีไหมเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำงานนะคะ มาดูไซต์งานนะคะ ก็ทำสระว่ายน้ำวันนี้ก็ มาที่บ้านคุณเอนะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเราอีกเช่นเคยค่ะ คุณเอและภรรยานะคะ ลูกค้าคนนี้น่ารักจริงๆค่ะ confirm เวลาเจอลูกค้าน่ารักนะคะ มันจะทำให้แบบเรามีกำลังใจทำงานต่อไปเนาะ แบบเป็นความโชคดีของเราเลยชอบ นี่วันนี้ ก็คือมาดูงานนะคะสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ สระว่ายน้ำศาลาพักผ่อนนะคะ แล้วก็บ่อปลานะคะ คุณเอและภรรยาจัดเต็มมากเลยค่ะ นะคะ ต้องขอบคุณมากด้วยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานกันเลยเนาะ นี่นะคะ วันนี้อยู่ที่บูราสิรินะคะ บูราสิริ ราชพฤกษ์345นะคะ กำลังปูกระเบื้องกันอยู่ค่ะ สระก็ยาวประมาณสระนี้ก็ยาวมากค่ะ ยาวประมาณ12 เมตรนะคะ แล้วก็ กว้างประมาณ3 เมตร 50นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นศาลาค่ะ มุมพักผ่อนนะคะ เป็นศาลาไม้นะคะ ของเราจะใช้ไม้เทียมนะคะ แล้วก็ถัดไป ตอนนี้กำลังขึ้นโครงสร้างอยู่นะคะ ถัดไปก็จะเป็น บ่อปลาค่ะ แล้วก็มีเตรียมไว้สำหรับระบบกรองนะคะ บ่อปลาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีม่านน้ำลงมานะคะ สวัสดีค่ะคุณอัญชลี ขอบคุณค่ะ นี่ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง นวดจากุซซี่นะคะ แล้วก็ไว้สำหรับแบบเด็ก เด็กเล่นในโซใน ตำเขาเรียกอะไร ระดับที่ไม่สูงมากนะคะ ไว้สำหรับเด็กยืนได้เล่นได้นะคะ พ่อแม่ก็นั่งดู เด็ก เล่นน้ำได้ตรงนี้นะคะ อันนี้คุณเอ๋เลือกปูกระเบื้องแบบสลับสีนะคะ สวยมากเลยค่ะ มันดู modern นะคะ modern เหมือนตามโรงแรมรีสอร์ทอะค่ะ ปูสมัยนี้คือเขาจะเลือกแบบปูกระเบื้องสลับสีอะ เขาใช้กันแบบนั้น ส่วนตัว top ขอบนะคะ ตรงนี้ก็คุณเอ๋ก็เลือกใช้เป็นตัวหินอ่อนนะคะ มันก็ตรงนี้ก็จะเวลาโดนแดด มันก็จะระยิบระยับค่ะ สีก็จะแบบสวยอะเหมือนรีสอร์ทเลยคลาสสิก นะคะ ก็อันนี้ก็งานก็ไปได้ เกินครึ่งแล้วค่ะ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยว ถ้า เสร็จแล้วยังไงก็เดี๋ยวจะมา ไลฟ์สดกันให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะ
มันจะเป็นไป อยากให้ได้ เรื่องราวออกมา
นี่ก็เช็คระยะนะคะ เช็คระยะ
ก็ต้องเซฟ
คือแอบมีบ่อปลาเล็กๆหน่อยนึง เพราะว่าจะได้เพื่อแบบดูปลาดูอะไรลูกจะได้
แล้วไม้
เล่นดูเล่นกับปลาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ
เป็นแต่ว่าตรงนี้อาจจะต้อง
ตอนแรกพื้นที่ตรงนี้คือแบบเหลือนิดเดียวมาก แต่ว่าก็ใส่บ่อปลาเข้าไป นะคะ ตรงนี้ก็เลยเต็มเลย แล้วก็สวย เดี๋ยวมีม่านน้ำนะคะ แล้วก็เลี้ยงปลามันก็จะสวย
สุดท้ายแล้วไม้ต้องอยู่ตรงนี้ ตรง ใช่ ก็ต้อง
นะคะ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกทีนะคะ ตอนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ยังไงจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกทีนะคะ ตอนเสร็จแล้วนะคะ ก็ อย่าเอาอะไรมากกับ คนไลฟ์กับแอดมินนะคะ คือให้ดูงานนะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากจะปรึกษานะคะ หรือว่าอยากจะทำ สระว่ายน้ำบ่อปลาศาลาน้ำตกน้ำพุนะคะ ใช้บริการเราได้เลยค่ะม่านน้ำดีไซน์ แล้วมีงานสวยๆที่ไหนอะไรอีกเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันให้ดูอีกทีนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ